ครับผมสวัสดีครับนะครับ ชาวเกษตรกรนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนนะครับ ก็ในยุคโควิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับ จะพามาดูเมลอนนะครับ เมลอน ของฟาร์มของเรานะครับ กับอีดัมฟาร์มฟาร์มอินทรีย์นะครับปลูกอินทรีย์ 100% นะครับ ก็ วันนี้นะครับพามาดู เมลอนสายญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเรนนอนฮาร์ดที่ผม สั่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่แกะเมล็ดตั้งแต่ ต้นกล้านะครับ ที่ลงคลิปไปเรื่อยๆอยู่นะฮะเนี่ยฮะตอนนี้ก็ ใกล้จะได้ผสมเกสรแล้วครับ น่าจะประมาณวันพรุ่งนี้นะครับ ดูตัวอย่างจาก ตัวนี้นะครับ เนี่ยพรุ่งนี้น่าจะได้ผสมเกสรครับ นี่ ก็ ใกล้แล้วนะครับ ตัวนี้ลงกล้าประมาณ น่าจะ20 วันแล้วมั้งครับ วันนี้รู้สึกจะวันที่10นะครับ วันที่10 เมษายนนะครับ ผมปลูกวันที่20 มีนานะครับ ลงกล้านะครับ ก็20 วัน20 21 วันนะครับ นี่ ส่วนโรงเรือนนี้ก็จะมีหลายสายพันธุ์นิดนึงนะฮะหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ เนี่ยเราจะมีกาเลียด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเมล็ดที่ผมกินแล้วผมก็เก็บไว้นะครับ เป็นพันธุ์ผสม เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับ กาเลียนะครับ ก็เริ่มผสมแล้วนะครับ ผสมตั้งแต่เมื่อวานเป็นดอกแรกนะครับ อันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ รู้สึกจะติดแล้วนะครับ ลูกค่อนข้างที่จะขยายได้เร็วอยู่นะครับ เพราะว่าได้แดดมาสักนิดนึงอยู่นะครับ ส่วนวันนี้ก็เพิ่งผสมไป นะครับ ผสมไปแล้วนะครับ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ แทบทุกต้นเลยนะครับ นี่ จะไว้ข้อที่10นะครับ ขอให้ดูกันงามๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาเลียนะครับ สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่เป็น สายพันธุ์ที่ผมเก็บเมล็ดไว้นะครับ ผมสั่งซื้อมากินนะครับ ของอาจารย์ ทางวังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็สั่งซื้อเมล็ดท่านด้วยนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นพันธุ์ผสมนะครับ กินแมนผสมกับ ขาวเมลอนนะครับ นี่ครับเป็น F2 นะครับ ผมกินแล้วผมก็ดูว่าลายมันสวยดีนะครับ ผมก็เลย เก็บเมล็ดไว้แล้วก็เอามาเพาะแล้วก็เอามาปลูกนะครับ งอกทุกต้นนะครับ งอก 100% นะครับ ที่เรากินแล้วเราก็มาผสมมาเพาะเมล็ดเนี่ย เพาะปลูกต่อเนี่ย ถ้ากินแล้วก็มาทำเลยเนี่ยจะงอกดีมากนะครับ งอก 100% นะครับ ไม่มีฝ่อเลยครับ นี่ครับลองรอดูว่าลูกเขาจะเป็นยังไงนะครับ ว่าผมจะปลูกออกมาเป็นคาวเมลอนไหมหรือว่าเป็น ลูกผสมเลยหรือว่าจะเป็น ทางด้านของกรีนแมนไปเลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็น กาเลียนะครับกาเลียขั้วเขาค่อนข้างที่จะยาวนะครับ นี่ครับ ผมจะพยายามแพนกล้องให้ช้าๆแล้วกันนะครับ เป็นโทรศัพท์นะครับ แขนงค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ยาวมากนะครับเนี่ยฮะ ดูนะนี่ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่นะครับ ตัวนั้นเป็นดอกตัวเมียนะครับที่เห็น เหลืองๆไม่ใช่ครับดอกตัวผู้นะครับนี่ครับ นี่ก็ดอกตัวผู้นะครับดอกตัวเมียยังไม่บานนะครับ นี่เป็นพันธุ์ผสมนะครับ น่าจะอีกหลายวันอยู่นะฮะน่าจะอาจจะ 3-4 วันนะครับ แต่พรุ่งนี้เรนนอนฮาร์ดมาเยอะแน่ๆนะครับ น่าจะ หลายต้นอยู่ที่จะต้องผสมเกสรนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะ อยู่แปลงนี้มีอยู่3สายพันธุ์เนาะ3สายพันธุ์ครับ กาเลียก็ผสมแทบทุกต้นเลยครับติดทุกต้นเลย ข้อที่10นะครับมีบางต้นที่ยังไม่ผสมนะครับ ก็พันยอดทุกวันนะครับพันยอดแทบไม่ทันเลยครับคือเขาโตไวมากนะครับ โตไวจริงๆนะครับยิ่งถ้ามีแดดดีๆแน่นะ โอ้โหสุดๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับโควิดมาอีกแล้วนะฮะสงกรานต์ปีใหม่มันชอบมาตรงนี้นะฮะไม่อยากให้เราไปเที่ยวนะครับ ครับผมดูแลสุขภาพทุกคนครับสวัสดีครับ